สวัสดีครับผมโอภาสนะครับบ้านและที่ดินวันนี้พามาชมที่ดิน50 ตารางวานะครับ อยู่ที่ตำบล ศีรษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับแปลงนี้นะครับ หมุดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะขุดหาหมุดเจอนะครับนี่ เลขตรงนะครับพิกัดตรงแล้วก็มาขุดหาเลขหมุดก็ตรงนะครับ4663นะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยดูหน้าโฉนดกันหน่อยครับ โฉนดเลขที่25494นะครับเนี่ย4663นะครับ ก็อันนี้ถนนหน้าแปลงนะครับถนนหน้าแปลงกว้างประมาณ6 เมตรนะครับเป็นถนนหินลูกรังนะครับ ตรงนี้ห่างจากถนนเมนนะครับคือถนนเลียบคลอง24นะครับเข้ามาประมาณ580 เมตรนะครับถึงแปลงนะครับ อีกหมุดหนึ่งก็ขุดเจอครับตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เลข นี่นะฮะ5533หรือเปล่าหรือ5633นะฮะประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับประมาณนี้5633แล้วก็หมุดไกลตรงนู้นนะครับอยู่ในแปลงนานะครับ ที่ดินเป็นที่นานะครับ ตอนนี้ไม่ได้ทำนานะครับ ที่ดินต่ำกว่าถนนประมาณสัก50 เซนได้นะครับมองด้วยสายตาประมาณ50 เซนนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในแปลง บ้านใกล้สุดก็มีตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้หลังหนึ่งแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามนู้นอีกหลังหนึ่งนะครับ หน้ากว้างแปลงนะครับหน้ากว้างประมาณ10 เมตร 30ได้นะครับ10 เมตรกว่าๆนะครับ แล้วก็ลึกประมาณ19 เมตรกว่าๆนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เสาต้นนู้นนะครับ ที่ดินหันหน้าทางด้านทิศตะวันออกนะครับตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ กว้างประมาณสัก10 เมตรกว่าๆแล้วกันนะครับลึกประมาณ19 เมตรกว่า ที่ดินแปลงนี้เสนอขายนะครับราคาเสนอขายอยู่ที่ 85,000 บาทนะครับ ขอดาวสัก 10,000 นะครับดาว 10,000 บาทผ่อนเดือนละ 2,000 กว่าบาทแล้วกันนะครับผ่อนเดือน 2,000 กว่านะครับสำหรับใครอยากได้ที่ดินแปลงนี้แล้วกันนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ 0909092760 นะครับ โอภาสนะครับ 0909092760 นะครับโอภาสนะครับ ก็เป็นที่นานะครับเป็นที่นา บรรยากาศก็เป็นท้องนานะครับตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับ ห่างจากอ่างเก็บน้ำประมาณ500 เมตรนะครับฝั่งนี้นะครับอ่างเก็บน้ำคลอง24นะครับ ตรงนี้ พิกัดก็ ทักไลน์เข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไลน์ลิงก์ไว้นะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ก็จะแชร์พิกัดให้ได้นะครับหรือพามาดูก็ได้นะครับ ฝากไว้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ